แพ็กเกจ EV เนื้อหอม ดึงค่ายยักษ์ใหญ่จีน ลงทุนร่วมหมื่นล้าน สร้างฐานผลิตรถในไทยกับค่าย BYD เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับ พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดอัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตทั่วโลกกัน ต้องบอกว่ามาตรการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือแพ็กเกจ EV ที่ได้มีการประกาศออกมาในช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยได้สร้างแรงกระเพื่อมในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากต่างชาติโดยเฉพาะจากประเทศจีนเนี่ยให้ความสนใจนะ ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการอุตสาหกรรมรถยนต์นะทั้งรถน้ำมันและรถยนต์ไฟฟ้าเลยนั่นก็คือค่ายยักษ์ใหญ่จากจีนอย่าง BYD นะที่ผลิตทั้งรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ Plug-in Hybrid เนี่ยได้ตัดสินใจที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยฝั่งขวานะครับ โดยที่ลงทุนร่วม 20,000 ล้านบาทนะครับ ร่วมกับบริษัทกลุ่มทุนไทยและสยามกลการที่เป็น dealer ดั้งเดิมนี่เองนะครับ โดยที่เงินที่ลงทุนเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะฮะก็คือส่วนของโรงงานผลิตนี่เองนะครับ มีการลงทุนอยู่ที่ 17,300 ล้านบาทนะฮะ โดยที่ทาง BYD บริษัทแม่ถือหุ้นอยู่ที่ 85% และบริษัทกลุ่มทุนไทยเนี่ยถือหุ้นอยู่ 15% แน่นอนครับ ทาง BYD บริษัทแม่ต้องมาถือหุ้น 85 เยอะสุดแล้วเพราะว่าเขาต้องเอาโน้ตฮาวเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยขนจากจีนเนี่ยมาผลิตที่ประเทศไทย ส่วนกลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มในเรื่องของการขายและการดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมศูนย์ maintenance เนี่ยอันเนี้ยทางบริษัทกลุ่มทุนไทยเนี่ยจะลงทุนถึง 85% ส่วนอีก 15% จะเป็นของทาง BYD บริษัทแม่นี่เองนะครับ ก็คือทางกลุ่มทุนไทยเนี่ยจะดูแลในเรื่องของทำโชว์รูมหลังการขายดูแล service ต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ตลาด BYD เนี่ยเติบโตในประเทศไทยได้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนี่ย BYD เนี่ยมีความพร้อมในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในการผลิตของตัวเองมีแพลตฟอร์ม e-platform 3.0 นะ และที่สำคัญเนี่ยมีสิ่งที่เป็นหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่นั่นก็คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่หรือ blade battery นี่เองนะครับ รู้ไหมครับว่าบริษัท BYD เนี่ยเดิมทีเขาไม่ได้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามาก่อนนะเขาเพิ่งจะมาผลิตไม่กี่ปีนี้เองนะครับเรามารู้จักกับบริษัท BYD กันสักหน่อยนะขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ BYD หรือ Build Your Dream นะครับเดิมทีนะฮะเป็นบริษัทในการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนี่เองนะครับโดยบริษัทเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 1995 นะ โดยที่ผู้ก่อตั้งก็คือนายหวังชุนฟูนี่เองนะครับ ในหวังชุนฟูเองเนี่ยต้องบอกว่าประวัติเขาน่าสนใจมากๆนะครับ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ต้องบอกว่าค่อนข้างลำบากเลยนะ พ่อแม่เขาเสียตั้งแต่เด็กนะ ก็ทำให้เขาเนี่ยถูกเลี้ยงมาโดยพี่ชายและพี่สาวของเขานะครับ ครอบครัวเขาคือมันไม่ได้สบายนะ ก็ทำให้เขาเนี่ยหันมามุ่งมั่นเรียนนะครับ เขาได้เรียนถึงปริญญาโทนะจากสถาบันวิจัยที่เมืองเป่ยจิงหรือปักกิ่งนี่เองนะครับ หลังจากที่จบมาเนี่ยก็ไปทำงานหน่วยงานวิจัยของรัฐบาลจีนอยู่หลายปี แล้วก็ออกมาทำกับบริษัทเอกชนของตัวเองนะครับ หลังจากที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาก็พอมีองค์ความรู้นะแล้วเขาก็เริ่มสังเกตว่าเอ้ยวันนี้ตลาดเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะในประเทศจีนเนี่ยโอ้โหมันมีความต้องการเยอะมาก แถมผู้ผลิตก็ยังน้อยนะครับเขาก็เลยรวบรวมประสบการณ์องค์ความรู้แล้วก็เก็บเงินเนี่ยมาสร้างบริษัท BYD Company Limited นะครับ โดยที่เริ่มต้นจากการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนี่เองนะครับ แล้วในปี 2002 7 ปีต่อมาเนี่ยทาง BYD เนี่ยก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายมือถือระดับโลกอย่างโนเกียแล้วก็โมโตโรล่าในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับมือถือนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลาไม่ถึง 10 ปีเนี่ยด้วยเทคโนโลยีของ BYD ที่พัฒนาแบตเตอรี่มาอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาถือครอง Market Share หรือส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยมากกว่า 50% ในเรื่องของแบตเตอรี่มือถือทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่ทาง BYD เนี่ยประสบความสำเร็จในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับมือถือที่เป็นตระกูลลิเธียมไอออนนะ ก็สอดคล้องกับยุคที่สมาร์ทโฟนกำลังเฟื่องฟูเลยก็ว่าได้ คือเดิมทีแบตเตอรี่มือถือมันจะเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ใช่ไหมเป็นมือถือแบบจอขาวดำพอมันเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งมันก็ต้องการแบตเตอรี่ที่มันเก็บไฟได้มากขึ้น ฉะนั้นลิเธียมไอออนจึงตอบโจทย์นะครับซึ่งก็ไปได้ดีมากๆเลยนะครับหลายคนก็งงว่าอ้าวแล้ว BYD กระโดดมาในกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์กันได้ยังไงนะต้องบอกว่า BYD เนี่ยจุดเปลี่ยนของเขาเนี่ยก็คือเขาอะได้ไปซื้อบริษัทรถยนต์อันหนึ่งของจีนนะชื่อบริษัทซินชวนออโตโมบิลนะซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถน้ำมันนะครับแล้วก็คือซื้อเข้ามาเป็นบริษัทลูกแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น BYD Auto นี่เองนะครับสิ่งที่เขาทำตอนแรกเลยก็คือพยายามปรับดีไซน์รูปลักษณ์นะเพราะว่ารถค่ายจีนเมื่อก่อนก็คือทำใช้ในประเทศ ไม่ได้เน้นสวยงามมากนะเป็นรถเชิงพาณิชย์นะครับเขาก็เลยพยายามปรับรูปลักษณ์ให้มันดูอินเตอร์มากขึ้นนะครับจนกระทั่งในปี 2008 นะเขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จในการสร้างเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าครั้งแรกนั่นก็คือ PHEV หรือ Plug-in Hybrid นี่เองนะครับก็คือเอาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมาใส่ในรถยนต์นะครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และไฟฟ้า และสามารถชาร์จไฟจากภายนอกได้นะครับ ก็เลยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกสำหรับ BYD Auto F3 PHEV นะเป็นรถ Plug-in Hybrid คันแรกของโลกเลยก็ว่าได้ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มรู้จักชื่อเสียงของค่ายรถ BYD กันมากขึ้น เท่านั้นไม่พอนะครับ ในปีถัดมาเนี่ยปี 2009 นะครับ BYD ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ เอาเครื่องยนต์ออกนะครับเป็น wind motor ไฟฟ้า 100% สำหรับเจ้าตัว BYD e6 นี่เองนะ ถ้าใครคุ้นๆนะ BYD e6 เนี่ยเป็นรถตู้ขนาดย่อส่วนหรือ MPV crossover 5 ประตูนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าหลายคนก็ว้าวมาก ๆ ถึงขนาดนักลงทุนระดับโลกอย่าง Warren Buffett เขาได้เข้ามาลงทุนในกลุ่มของบริษัท BYD ด้วยนะครับ ก็ทำให้ BYD เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาเทคโนโลยีในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไปทำรถเชิงพาณิชย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถบัสไฟฟ้า รถโฟล์คลิฟต์นะฮะที่เอาไว้ตักยกของตาม warehouse หรือ store ต่างๆเนี่ยก็เริ่มเอาไปขายตามทั่วโลกนะครับ ในปี 2021 ต้องบอกว่า BYD เติบโตขึ้นมากนะครับ ถือครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกินสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่อันดับ 4 ของโลกเลยถือสัดส่วนอยู่ที่ 9%ของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโลกก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะ ทีนี้กลับมาฝั่งประเทศไทยกันบ้างนะครับต้องบอกว่า BYD เองเนี่ยไม่ได้เพิ่งเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับเขาเข้ามานานแล้วนะถ้าย้อนกลับไปประมาณ 9 ปีที่แล้วเนี่ย BYD เนี่ยได้มีการจับมือกับบริษัท Roxley ประเทศไทยนะครับในการเอารถยนต์ไฟฟ้าของ BYD นะครับเข้ามา 2 รุ่นด้วยกันก็คือมีเจ้าตัวรถตู้ Crossover รุ่น e6 นะที่เป็นไฟฟ้า 100% นะครับเอาเข้ามาพร้อมกับรถที่เป็นเชิงพาณิชย์เป็นรถบัสไฟฟ้ารุ่น K9 นะครับเอามาเปิดตัวในไทยครั้งแรกในช่วงปี 2558 หรือปี 2013 นี้เองนะครับ และใน 3 ปีถัดมานะครับในปี 2016 บริษัท Lysen Energy นะครับร่วมมือกับบริษัท EV Society ได้มีการจับมือทำโครงการก็บอกว่าเป็นการซื้อรถใหญ่นะก็คือสำหรับเจ้าตัวแท็กซี่ VIP นี่เอง โดยมีการร่วมมือกับทางกรมขนส่งทางบกนะเพื่อให้เกิดการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าขึ้น ซึ่งตอนนั้นนะครับต้องบอกว่าการสนับสนุนมันยังเป็นแบบโปรเจกต์อยู่นะไม่ได้สนับสนุนแบบแพร่หลายปัจจุบันนะครับเขาก็เลยเอารถไฟฟ้ารุ่น e6 ที่เอาเข้ามาก่อนหน้านี้มาทำเป็นแท็กซี่นะครับวิ่งระหว่างสนามบินเข้ามาในเมืองนะครับเป็นแบบ VIP นี่เองนะครับโดยมีการส่งมอบไปถึง 101 คันด้วยกันนะครับซึ่งตอนนั้นนะฮะทางบริษัท EV Society เนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น e6 แต่เพียงผู้เดียวนะครับหลังจากนั้นก็มีการลงนามทำสัญญากันว่าจะส่งมอบทำแท็กซี่อีก 1,000 คันนะครับหลังจากนั้นในปีถัดมานะครับทางบริษัท Lysen Energy เองเนี่ยเขาก็ได้มีแผนว่าจะทำตลาด BYD เพิ่มเติมนะให้ได้อีก 1,000 คันนะครับก็เลยไปเอารถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมาอีก 2 รุ่นนะครับก็เป็นรถตู้ไฟฟ้ารุ่น T3 เอามาเป็นรถขนส่งขนาดเล็กนะฮะกับรถตู้อเนกประสงค์ไฟฟ้าสำหรับรุ่น M3 อีก 1 รุ่นนะก็รวมกันเป็นทั้งหมด 2 รุ่นนะที่จะเอามาทำตลาดเพิ่มเพื่อให้ยอดขาย BYD เนี่ยเติบโตขึ้น หลายคนมาฟังมาถึงตรงนี้ก็บอกว่าเอ้ยจริงๆ BYD ก็เข้ามานานแล้วทำไมตลาดมันไม่โตสักทีทั้งๆที่สินค้าเขาดีนะ เทคโนโลยีเขาก็ดีนะครับ ต้องบอกว่า BYD เนี่ยทำตลาดในประเทศไทยในลักษณะเหมือนพ่อค้าคนกลางนะครับ ใครก็สามารถไปเป็นตัวแทนได้นะก็คือคุณก็ซื้อ คุณซื้อเยอะก็ได้ส่วนลดเยอะนะครับ ก็ปัจจุบันนะมีทั้งสยามกลการ SCG EV Society คือมันเยอะเต็มไปหมดจนแบบว่าเฮ้ยแล้วฉันจะซื้อกับใคร แล้วถ้าใครคนหนึ่งทำตลาดนะก็กลายเป็นว่าไอ้คนที่เหลือที่ไม่ทำตลาดก็ได้ผลประโยชน์ด้วย สมมติคนนี้ทำตลาดอีกสองค่ายไม่ทำคนก็ไปซื้ออยู่ดีนะครับ รวมกระทั่งว่าถ้าเราอยากจะซื้อรถสักคัน เราก็อยากซื้อที่มันเป็นโชว์รูมและมีศูนย์บริการใช่ไหมซึ่งตรงนี้ความชัดเจนนะ BYD ก็ยังไม่ได้จะมามุ่งทำตลาดในบ้านเราสักเท่าไหร่นัก จนล่าสุดเนี่ยผมเข้าใจว่า BYD พอเห็นแพ็กเกจส่งเสริม EV ก็เลยคิดว่าน่าสนใจ บวกกับว่าตลาดในประเทศจีนเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแข่งขันกันสูงมากนะครับเขาก็หาทางที่จะขยายมาตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในฝั่งประเทศไทยเนี่ยเหมาะมากในเรื่องของพวงมาลัยฝั่งขวานะครับก็ไปขายในอีกประเทศพวงมาลัยฝั่งขวาเนี่ยทั่วโลกได้นะครับ การตัดสินใจของ BYD ที่เข้ามาครั้งนี้นะต้องบอกว่าสร้างความชัดเจนนะในการทำตลาดเขาบอกว่าเขาจะทำทั้งสร้าง authorized dealer นะก็คือตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างถูกต้องเพียงผู้เดียวรวมกระทั่งสร้างฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยฝั่งขวาในประเทศไทยนะครับซึ่งก่อนปลายปีเนี่ยเขาก็ยังตัดสินใจว่าจะเอาไทยหรือเวียดนามดีนะเพราะเวียดนามเนี่ยถ้าลงปุ๊บก็ไปขายฝั่งอเมริกาได้นะถ้าจีนโดนกีดกันนะเพราะมันมีช่องว่างซิกแซกอยู่ แต่เขาก็มองไทยว่าไทยเองเนี่ยก็มีฐานการผลิตรถมาอย่างยาวนาน ระบบ supply chain ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแถมยังมี Form E สำหรับรถพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งหมดนะครับที่เป็น 30% ของทั่วโลกเนี่ยก็เลยตัดสินใจในช่วงต้นปีที่ผ่านมาว่าจะลงทุนสร้างฐานผลิตรถพวงมาลัยฝั่งขวาที่เป็นไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid ในประเทศไทยนะครับซึ่งเขากล่าวว่าจะขายทั้งตลาดอย่างออสเตรเลียนะครับซึ่งก็มี demand มีความต้องการรถไฟฟ้าของ BYD นะครับอย่างอังกฤษแอฟริกาใต้อาเซียนนะครับโดยที่เขาตั้งเป้าว่าจะผลิตได้ 180,000 คันต่อปีนะครับซึ่งเขาจะผลิตตั้งแต่โครงสร้างทำสีประกอบระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยก็ว่าได้รถที่เขาจะมาทำตลาดนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องบอกว่ามีทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนครับสำหรับรุ่นแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นรถที่ต้องบอกว่าขายดีนะ เอามาเป็นรถ city car เอามาแข่งเลยก็คือเจ้าตัว BYD Dolphin นี่เองนะครับ หรือปลาโลมานะครับ เจ้าตัว BYD Dolphin นะมีแบตเตอรี่ 2 ขนาดให้เลือกนะครับ ก็คือขนาด 30.7 กิโลวัตต์อาวแล้วก็ 44.4 กิโลวัตต์อาวอย่าง 30.7 เนี่ยจะวิ่งได้ 301 กิโลเมตรนะตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ถ้าเป็น 14.9 กิโลวัตต์อาวเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 403 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ top speed ของคันนี้นะถึงแม้จะเป็นรถ city car เนี่ยวิ่งได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มอเตอร์ขนาด 70 กิโลวัตต์ แรงบิด 180 นิวตันเมตรนะครับ ราคาที่ขายในจีนนะ เอาอ้างอิงในจีนละกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 96,800 หยวนถึง 124,800 หยวนหรือประมาณ 5-7 แสนบาทนะครับสำหรับเจ้าตัว Dolphin นะที่เรามาเห็นในงานมอเตอร์โชว์เขาเอามาโชว์แล้วแต่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะรุ่นนี้เดี๋ยวเขาจะนำเข้ามาก่อนแล้วก็มาทำตลาดปีนี้ได้เห็นแน่นอนนะครับ มารุ่นที่ 2 กันนะสำหรับเจ้าตัว BYD Song Pro นะครับเป็นรถ SUV ขนาดกลางหรือประมาณรุ่น CRV นะ Honda CRV นี่เองก็ถือว่าใหญ่นะแต่คันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้า 100% ครับเป็น Plug-in Hybrid นะทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ขนาด 1.5 เบนซินเทอร์โบร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวด้วยกันนะครับเจ้าตัวนี้มีแบตเตอรี่ที่ให้มานะเป็นขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ไฟฟ้า 100% ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ซึ่งความเจ๋งเขาบอกว่ามันจะมีตัวระบบนะที่เรียกว่า DMI เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เต็มบวกกับน้ำมัน 1 ถังเนี่ยสามารถจัดการพลังงานเนี่ยทำให้รถวิ่งได้ไปไกลถึงระยะทาง 1,050 กิโลเมตรนะสำหรับรุ่นนี้ที่เขาเคลมเอาไว้นะครับอันนี้คือความเจ๋งของรุ่นนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาทำขายออกมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะฮะโดยที่ราคาเปิดขายอยู่ที่ 120,000 หยวนนะหรือประมาณ 600,000 บาทนะครับแต่อย่าลืมว่า Plug-in Hybrid ไม่ได้เข้าร่วมมาตรการส่งเสริมไฟฟ้าหรือแพ็กเกจ EV นะฮะก็ต้องมาดูว่าราคาที่ไทยเป็นเท่าไหร่มารุ่นที่ 3 กันนะครับสำหรับ SUV ไฟฟ้านะก็คือเจ้าตัวทั่งนี่เองนะก็เป็นรถขนาด CSUV นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ขายไปที่นอร์เวย์นะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วหลายพันคันเหมือนกัน รุ่นถังหรือทั่งเนี่ยตั้งชื่อตามราชวงศ์เนี่ยเป็น Dual Motor นะครับมอเตอร์ 2 ตัวนี่เองนะครับแบตเตอรี่ค่อนข้างใหญ่นะอยู่ที่ขนาด 86.4 กิโลวัตต์อาวนะครับต่อ1การชาร์จวิ่งได้ระยะทาง 400 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นี่เอง 0 ถึง 100 นะครับ ใช้เวลา 4.6 วินาทีเท่านั้น เพราะว่าเขามีกำลังมอเตอร์ 2 ตัวเนี่ยให้กำลังสูงสุดนะฮะ 380 กิโลวัตต์นะครับ แรงบิดอยู่ที่ 660 นิวตันเมตรนี่เอง ราคาในจีนนะเปิดตัวมาอยู่ที่ 250,000 หยวนถึง 350,000 หยวนนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ1.2 ล้านถึงประมาณ1.8 ล้านนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับรถ SUV ที่มันวิ่งได้ขนาดนี้กลุ่มตลาดกลุ่มนี้ราคาประมาณล้านต้นๆถึงล้านปลายๆนะที่เป็น SUV เนี่ยวิ่งได้สัก 500 โลตลาดยังว่างอยู่หวังว่า BYD จะมาครองได้นะครับไปรุ่นที่ 4 กันนะครับสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นหยวน Plus นะครับเจ้าตัวนี้เป็นรถขนาด CSUV นะแต่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ 1 ตัวคือล้อหน้า แบตเตอรี่นะมี 2 ไซส์ให้เลือกก็คือ 49.92 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ 320 กิโลเมตรนะครับแล้วก็อีกรุ่นนึงก็คือจะเป็น Long Range นะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 60.48 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 420 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน WLTP นะครับโดยใช้เป็น blade battery นะครับหยวน Plus เองความเจ๋งก็คือมันเป็นแพลตฟอร์มใหม่ของทาง BYD เป็น e-platform รุ่น 3.0 นะครับ0ถึง100นะใช้เวลา 7.5 วินาทีนะครับเพราะว่ามอเตอร์ใช้ตัวเดียวนะครับมีขนาด 150 กิโลวัตต์ 310 นิวตันเมตรนะครับโดยที่ราคาเนี่ยสำหรับรุ่นธรรมดาเปิดตัวมาอยู่ที่ 150,000 หยวนนะหรือประมาณ 750,000 บาทนะครับส่วนถ้าเป็นรุ่น Long Range แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นจะอยู่ที่ 672,000 หยวนหรือประมาณ 860,000 บาท เดี๋ยวก็ต้องมารอดูราคากันอีกทีนะครับ มารุ่นสุดท้ายคือรุ่นที่ 5 นะต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เป็นเรือธงนะครับ รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าขายผลิตออกไปแล้วร่วมแสนคัน ช่วงปลายปีที่แล้วผมทำข่าวไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นฮั่นรุ่นนี้เนี่ยจะมี 2 แบบให้เลือกก็คือ PHEV หรือ Plug-in Hybrid นะครับกับไฟฟ้า 100% นะฮะระบบขับเคลื่อนมีแบบ 2 แบบก็คือเป็น All Wheel Drive หรือขับเคลื่อนล้อหน้านะครับแบตเตอรี่มี 2 ขนาดก็คือ 67 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ประมาณ 505 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC กับอีกตัวหนึ่งนะเป็นรุ่น Long Range ขนาด 77 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ 605 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จมาตรฐาน NEDC นี่เองนะครับเจ้าตัวนี้นะเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่เช่นกันนะเป็น BYD e Platform รุ่น 3.0 นะครับแถมเป็น blade battery ตัวใหม่นะซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับใช้มอเตอร์ขนาด 163 กิโลวัตต์ถ้าเป็นมอเตอร์หน้าหลังเนี่ยจะบวกมอเตอร์หลังอีก 200 กิโลวัตต์นะครับ0ถึง100 ใช้เวลา 3.7 วินาทีเท่านั้นสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นรถประมาณ D segment นะครับรถแบบเท่า Accord Camry นะคือมันเป็นเหมือน Accord ในเวอร์ชั่นไฟฟ้าเลย ตัวนี้เขาบอกว่าเอามาสู้กับโมเดล S ได้เลยสบายๆนะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 229,800 หยวนถึง 279,000 หยวนนะหรือประมาณ 1.2 ล้านถึง 1.3 ล้านบาทนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว BYD 5 ลูกที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยและอาเซียนนะครับพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งหมดเนี่ยดูแล้วสวยน่าสนใจมากๆเลยนะทั้งเทคโนโลยีดีไซน์เรื่องของแบตเตอรี่นะโอ้โหน่าใช้ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับอันนี้เรามารอดูนะว่าเขาจะเปิดตัวรุ่นอะไรกันบ้างนะแน่นอนนะ BYD Dolphin เนี่ยเห็นแล้วนะยังไงเขาต้องเปิดในปีนี้แน่นอนนะเขาบอกว่าถ้ามาเปิดตัวจะเปิดรับจองด้วยนะครับส่วนรุ่นที่ 2 ที่ 3เนี่ยจะเอาอะไรมาโชว์ในปลายปีนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ทาง BYD เองยังอยู่ช่วงในการดำเนินการพูดคุยส่งเสริมการลงทุนกับทาง BOI อยู่นะว่าจะลงทำโรงงานที่ไหนยังไงนะครับแต่แน่นอนนะครับเขาเข้าร่วมกับมาตรการส่งเสริมแพ็กเกจ EV แน่นอนนะเพื่อให้เราสามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้ในราคาไม่แพงนะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เขาหันมาลงทุนในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูนะผมบอกเลยว่างาน Motor Expo ปลายปีนี้สนุกแน่นะเพราะว่าจะมีค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนอีกหลายค่ายจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าบทบาทตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหลังจากนี้นะจะถูกขับเคลื่อนโดยค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะครับถ้าญี่ปุ่นยังคงช้าอย่างนี้ผมว่าถูกทิ้งแน่นอนถูกกินส่วนแบ่งการตลาดเข้าไปแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะการมาของ BYD ครั้งนี้นะถือว่าเอาจริงมากๆเป็นผลดีกับบ้านเรานะก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนกันด้านล่างนี้ได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอยากจะสนับสนุนนะสามารถสนับสนุนได้ตาม QR code นี้นะครับหรือ เสื้อแก๊งมนุษย์ไฟฟ้านะตามลิงก์ด้านล่างหรือสามารถเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับกลุ่มพลังงานสะอาดแล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็มาสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนในกลุ่มได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งให้ด้วยอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้พูดถึงแค่รถยนต์ไฟฟ้านะมันคือโอกาสของอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตมันคือการส่งต่ออากาศที่ดีไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานสืบไปข้างหน้านะครับก็ฝากไว้ดังนี้ถ้ามีอะไรข่าวอะไรอัปเดตจริงๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ